วันนี้นะคะน้องเอิญพาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่แบรนด์โตโยต้าของเราค่ะ ราคาจับต้องได้นะเพราะว่าน้องราคาไม่เกิน 200,000 เลย ที่สำคัญนะคะพูดเลยว่าราคาดีแล้วก็ฟังก์ชันนี้ครบแน่นอนค่ะพี่ๆกับน้องคันนี้ค่ะ เป็นตัวน้อง Toyota นะคะ Vios 1.5J ค่ะพี่ๆมาในปี 2012 นะคะ น้องคันนี้มาในโฉมสีขาวแบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้า multi-reflector ค่ะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะพี่ๆนะ ในส่วนของยางนะคะ เราเป็นแม็กข้อแบบนี้ไปให้นะคะพี่ๆ แล้วก็ย่ายยางของดันลอปไปแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงข้างแก้มนะ ยังไม่มีคิ้วกันสาดมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันข้างในกันนะ น้องว่ามันตอบโจทย์นะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้แบบฟังก์ชันไม่ซับซ้อน ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้าค่ะพี่ๆเบาะผ้ากำมะหยี่นะพวงมาลัยเป็นแบบ power ค่ะ ตัวนี้ยังเป็นระบบวิทยุแบบ FM AM อยู่นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แรงมาก ราคาแบบว่าน่ารักชิวๆนะคะ ราคาตั้งขายหน้าร้านเนี่ยเราเปิดอยู่ที่ 189,000 บาท แต่ถ้าพี่ๆมาในช่องทางโซเชียลมีเดียของ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ น้องให้ไปเลยในราคาพิเศษค่ะ 169,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะ มีรับประกันหลังการขายด้วย เริ่มต้น 1 ปี 10,000 โลค่ะ ใครที่สนใจนะ แวะเข้ามาที่ มาริโอ้มอเตอร์ ได้นะ ร้านเราจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย ส่งรถด้วยรถสไลด์นะคะ แล้วก็มีบริการโอนรถให้พี่ๆด้วย อยากได้ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ